ล่าสุดราคาทองคำนะคะในระบบอิเล็กทรอนิกส์แบบเรียลไทม์นั้นปรากฏว่าลงไปเกือบ สามสิบ เหรียญนะคะ ยี่สิบเก้า เหรียญ ห้าสิบสาม เซนต์ต่อออนซ์นะคะ ต้องไปสอบถามกันแล้วค่ะว่าปัจจัยสำคัญมาจากเรื่องอะไรถึงได้กดดันมากขนาดนี้นะคะ กับทางด้านของคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Classic Gold Futures จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะคุณณัฐคะ
คุณนัทคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกไปนะคะว่าราคาทองคำนี่ลงไปเกือบสามสิบเหรียญ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำก็มีการขึ้นไป test จุดสูงสุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ราคาทองคำก็ค่อยๆย่อตัวนะคะ แล้วก็มีการปรับตัวแรงในค่ำคืนนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นปัจจัยทางพื้นฐานนะคะ จะเห็นได้ว่าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็มีการแข็งค่าขึ้นมามากนะคะ กดดันราคาทองคำในช่วงคืนนี้ ประกอบกับยังไม่มีความคืบหน้าในการแก้ปัญหาทาง fiscal cliff ด้วยนะคะ
อืม
ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าก็กดดันราคาทองคำแล้วก็จริงๆสินค้าโภคภัณฑ์รวมถึงราคาน้ำมันคืนนี้ก็ปรับตัวลงค่อนข้างแรงค่ะ แต่ถ้ามาดูกันทางภาพทางเทคนิคนะคะ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าเมื่อราคาทองคำนะคะ ไม่สามารถผ่านที่แนวต้านระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้นะคะ แล้วก็อย่างวันนี้เองทั้งวันนะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวแล้วก็พยายามจะประคองตัวเหนือที่แนวรับระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่หลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญลงไป จะเห็นได้ว่าคืนนี้นะคะ พอหลุดระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ซึ่งเราให้เป็นแนวรับที่สำคัญไว้นะคะ พอหลุดระดับนี้ลงไปนะคะ ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงค่อนข้างแรงนะคะ แล้วก็หลุดระดับแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ลงไป แล้วก็ทำโลไว้จุดต่ำสุดในคืนนี้ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ จะเห็นได้ว่าพอราคาทองคำนะคะ ทางทางเทคนิคแล้วเนี่ยพอหลุดแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ลงมาก็ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง แต่ว่าก็ยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าราคาทองคำในช่วงนี้ตอนนี้ก็ เคลื่อนไหวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ ถ้าภาพทางเอ่อภาพทาง ข่าวต่างๆนะจะเห็นได้ว่าคืนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีข่าวมากนัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น แล้วก็จะเป็นทางด้าน fiscal cliff ที่ยังไม่สามารถตกลงกันได้นะคะ แล้วก็ข่าวจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีการ sell on fact ส่วนหนึ่งจากประเด็นทางด้านกรีซด้วย จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะคะ ก็ปรับตัวขึ้นมาแรงตั้งแต่วันศุกร์ แล้วก็ถือว่าเป็นการเก็งสำหรับการจะได้รับเงินช่วยเหลือทางกรีซนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าอย่างวันนี้เองก็ตามนะคะ เมื่อวานวันนี้พอมีข่าวทางด้านกรีซต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ ก็มีการตกลงกันได้ระหว่างเจ้าหนี้ของทางกรีซแล้วก็ลดหนี้ตรงนี้ก็ทำให้กดดันราคาทองคำก็ยังไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมากนักนะคะแล้วก็ในช่วงเย็นนี้ก็ถือว่ามีแรงขายออกมานะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาเทรดในช่วงนี้นะคะก็ดูว่าถ้าราคาทองคำสามารถประคองตัวเหนือที่แนวรับระดับ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าเข้ามาสะสมนะคะแล้วก็ราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปแนวต้านอีกครั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะแต่ว่า ก็ยังราคาทองคำก็น่าจะยังกลับมาเคลื่อนไหวผันผวนในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ อีกครั้งหลังจากที่ถือว่ามีข่าวดีแล้วก็เบรกขึ้นไปได้ในปลายสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะแหมราคาลงทองคำลงมาแบบนี้ทั้งที่เราเหลือเวลาอีกประมาณแค่เดือนหนึ่งเท่านั้นนะอย่างนี้มองปลายปีไว้ทองคำนี่จะเปลี่ยนแปลงไหมคะจุดสุดยอดที่จะไปถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หรือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญก่อนหน้านี้ที่มองกันเอาไว้
ค่ะสำหรับจนปลายปีนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าถ้าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้เราก็ยังทาง Classic Gold Futures ก็ยังให้เป้าด้านบนของปีนี้ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์อยู่ค่ะ
ค่ะอย่างนี้ถ้าเป็นนักลงทุนที่ถือครองทองคำอยู่ก่อนหน้านี้นะคะระดับราคาเท่าไหร่คะที่เขาควรจะคัดลอสไปบ้างแล้วก็ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ
ค่ะการที่ถ้าราคาทองคำนะคะหลุดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ลงไปนะคะก็ถือว่าเป็นภาพสัญญาณที่ลบนะคะแต่ว่าการที่ราคาทองคำสามารถยังประคองตัวเหนือที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าจะเข้ามาสะสมแล้วก็เล่นกำไรกรอบระยะสั้นได้เพราะว่าจริงๆแล้วภาพรวมจนถึงต้นปีหน้าเราก็ยังมองเป็นสัญญาณบวกนะคะแต่ว่าอย่างล่าสุดเองนะคะจะเห็นได้ว่าทางสภาทองคำโลก ดับเบิลยู จี ซี ก็ได้ออกมาบอกนะคะว่าคาดการณ์ความต้องการของอินเดียในปีนี้นะคะถือว่ามีการปรับตัวลดลงนะคะแล้วก็มีความต้องการทองคำลดลงประมาณน่าจะประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นทรายอย่างหนึ่งที่กดดันราคาทองคำในช่วงคืนนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณนัทคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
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 สวัสดีค่ะ
เอาละค่ะนี่คือ